คุณกำลังอยู่ในยุคที่ทำหนังสือแบบเนี้ยมันง่ายมากๆ แต่คุณไม่จำเป็นต้องผลิตเป็นเล่มอย่างนี้นะครับ คุณสามารถทำให้มันเป็นไฟล์ดิจิตอลแล้วก็ขายได้เลย คุณรู้ไหมว่ามีหลายๆ คนเนี่ยสร้างรายได้จากการขาย E-book เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเป็นที่ฮิตกันมากเลยนะครับในหมวดหมู่ของ digital product นั่นเอง และถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คำแนะนำวิธีการเริ่มนะ ให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะ ก็สวัสดีนะครับผม JR_ONEPERCENT ก็สวัสดีนะครับผม JR_ONEPERCENT นะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีนะตอนนี้ทำธุรกิจ digital business นะครับผมลาออกจากงานประจำมาแล้ว ห้า เดือนนะฮะซึ่งกำลังจะเข้าเดือนที่ หก แล้วเว้ย นั่นแหละทุกคนหลังจากที่ผมลาออกมานะครับผมก็สามารถสร้างรายได้จาก digital business นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ e-book template หรือว่าคอร์สออนไลน์เนี่ยมากกว่าแสนแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของ e-book แล้วกันนะครับซึ่งก็แน่นอนครับไอ e-book เนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนในการที่คุณจะผลิตเล่มแบบนี้ขึ้นมานั่นเอง แต่แค่คุณไม่ต้องผลิตเนี่ยเข้าใจปะคุณไม่ต้องเอามาขึ้นรูปเล่ม ซึ่งตัว e-book นะครับก็เป็นหนึ่งในสินค้า digital product นะครับที่หลายๆ คนเลือกที่จะทำนะ เพราะว่ามันทำง่ายด้วย เป็นอีกหนึ่ง choice นะครับของคนที่อยากที่จะหารายได้เสริมนะครับหรือว่าคนที่อยากที่จะเริ่มทำธุรกิจ digital business เนาะ